สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียน ในวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในเรื่อง อินเทอร์เน็ตและการค้นหาข้อมูล ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโดยคุณครูสุตรัตน์ทองรอด วันนี้เราจะเรียนการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเอานักเรียน
สำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เมื่อพูดถึงคำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ นักเรียนคิดถึงประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูแจ่มจะขอยกตัวอย่างนะคะ เช่น การติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ การซื้อสินค้าหรือบริการนะคะ การสืบค้นข้อมูลนะคะ หรือจะเป็นการให้ความบันเทิงในด้านต่างๆเป็น นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็จะเป็นบริการที่ช่วยตอบสนองความต้องการในการสื่อสารของมนุษย์ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยในปัจจุบันนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็น สาม แบบดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในรูปของไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรมสนทนาหรือโปรแกรมแชทที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ และก็ในรูปแบบที่สามในรูปแบบของบล็อกนะคะ เดี๋ยวครูแจมจะพาไปดูรายละเอียดในแบบต่างๆกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับแบบที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะคะ ก็จะเป็นบริการรับส่งจดหมายผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ จากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลอื่นๆ ซึ่งสามารถส่งได้ทั้งข้อความ เสียง รูปภาพ และวิดีโอ หรือการแนบไฟล์ต่างๆก็ได้นะคะ โดย ผู้รับและผู้ส่งจะต้องมีที่อยู่ของอีเมล หรือเราจะเรียกว่า email address นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูแจมจะขอยกตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของอีเมลก็จะมีชื่อนะคะ ชื่อของเราซึ่งเราเป็นคนตั้งเองนะคะ แล้วก็ at gmail นะคะ dot com เป็นต้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวครูแจมจะพาดูตัวอย่างการเข้าใช้งานบน Gmail นะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดเว็บเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วนะคะ นักเรียนก็ จะ เห็นหน้าต่างตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าต่างของการเข้าใช้งานใน Gmail นะคะ ถ้าใครที่มีบัญชีของ Gmail อยู่แล้วนะคะ นักเรียนสามารถกดถัดไปเพื่อเข้าสู่ระบบหรือล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Gmail นะคะ นักเรียนก็จะต้องทำการสร้างบัญชีก่อนนะคะ นักเรียนก็ไปคลิกที่สร้างบัญชีนะคะสำหรับตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องกรอกชื่อนามสกุลนะคะ และก็ชื่อผู้ใช้งานลงไปด้วยนะคะ ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้เมื่อนักเรียนตั้งเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องจำชื่อที่นักเรียนตั้งลงไปของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะไปเชื่อมโยงตอนที่นักเรียนล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ เมื่อตั้งเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องกำหนดรหัสผ่านด้วยตัวเองนะคะ โดยรหัสผ่านที่ใช้นะคะ ก็จะต้องมีแปดตัวอักษรขึ้นไปเพื่อให้ยากต่อการคาดเดานะคะ และตัวอักษรของนักเรียนก็จะต้องประกอบไปด้วย ตัวอักษร ตัวเลข แล้วก็สัญลักษณ์ผสมกันนะคะ ถ้านักเรียนกรอกรหัสผ่านไปแล้ว ถ้านักเรียนกลัวลืมหรือจำไม่ได้ นักเรียนสามารถติ๊กตรงนี้เพื่อให้แสดงรหัสผ่านได้นะคะ หลังจากที่เราตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดถัดไปนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำตามขั้นตอนต่างๆที่ระบบขึ้นมาให้เราจัดการบัญชีของเราได้นะคะ ค่ะสำหรับ ขั้นตอนการสมัครอีเมลนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างการส่งอีเมลกันค่ะ อ่าค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ได้สมัครอีเมลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะมี อีเมลเป็นของตัวเองนะคะ โดยใช้บริการจาก Google นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราได้อีเมลแล้วนะคะ เราก็จะ ได้รูปดังนี้ค่ะนะคะ รูปที่อยู่ขวามือนะคะ ก็จะแสดงชื่อที่เราสมัครลงไปนะคะ แล้วก็จะเป็นแอป Google ต่างๆ ที่จะให้บริการในส่วนของตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนสมัครแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปคลิกที่ Gmail นะคะ หลังจากนั้นหน้า Gmail ก็คือเป็นหน้าการจัดการจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะคะ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวครูแจมวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูแจมก็จะพามาเขียนอีเมลกันค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตนะคะ ทางฝั่งซ้ายมือจะมีเครื่องหมายบวก แล้วก็จะมีคำว่าเขียนอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดการนะคะ บัญชีของเราในรูปแบบต่างๆนะคะ การจัดการจดหมายของเรานะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องไปคลิกที่คำว่าเขียนนะคะ ในกรณีที่นักเรียนต้องการเขียนจดหมายถึงผู้อื่นนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนใส่อีเมล address ของคนที่นักเรียนต้องการจะส่งไปถึงนะคะ เดี๋ยวครูแจ่มจะสมมุตินะคะ อ่า ทีนี้เรื่องที่ต้องการจะส่งนะคะ เรื่องที่ต้องการจะส่งให้นักเรียนพิมพ์กำหนดด้วยตัวเองเลยนะคะ อย่างเช่น แนะนำตัวเองนะคะ อ่า ชื่อ ชั้น เลขที่ หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะกดส่งนะคะ จะมีแถบข้างล่าง นักเรียนสามารถเพิ่ม เพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะคะ เช่น การแนบไฟล์นะคะ การแนบไฟล์ก็อย่างเช่น นักเรียนสามารถแนบเป็นไฟล์ภาพหรือวิดีโอก็ได้นะคะ แนบลิงก์หรือสติกเกอร์อีโมจิต่างๆนะคะ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถกดส่งได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขั้นตอนของการส่งอีเมลนะคะ ครูครูแจ่มหวังว่านะคะ นักเรียนทุกคนคงจะสามารถเข้าใช้งานอีเมล หรือสมัคร Account เพื่อเปิดใช้งานบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ
ครับ อ่า วันนี้ก็หมดเวลาเรียนเลยแล้วนะครับ เราไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปในเรื่องโปรแกรมการสนทนาหรือว่าโปรแกรมแชท สำหรับวันนี้ครูก็ขอบคุณครับ